มันมีหูฟังครอบหูที่สามารถแปลภาษาได้จริงเหรอ ใช่ครับ ตัวนี้ทำได้ครับ
藏惊喜。大谷仓作为御鸟级的地标建筑之一，清水混凝土建筑将设计美学贯穿。
ตัวนี้เป็นหูฟังจาก HTC รุ่น HP07 นะครับ เป็นหูฟัง AI ที่รองรับการแปลภาษาได้ถึง 134 ภาษา แค่พูดคำพูดที่เราอยากสื่อมันก็แปลให้ทันที ใช้งานง่ายนะครับ รองรับทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงแค่เราเชื่อมต่อหูฟังกับโทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นเปิดแอปที่ชื่อว่า Semi เราก็สามารถใช้งานการแปลภาษาได้แล้วครับ ถ้าพูดถึงตัวหูฟังนะครับ เป็นหูฟังที่ใส่สบายไม่บีบหูนะครับ ดีไซน์เขาทำมาออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เวลาที่เอาไปฟังเพลงก็เสียงดีมากๆ โดยเฉพาะฟังเพลงอะคูสติกหรือว่าเพลงแจ๊สเนี่ยได้อารมณ์สุดๆเลยครับ
Someone please help, 'cause I think I've fallen in love.
แล้วยิ่งถ้าใครเป็นสายเดินทางนะครับ ถ้าเกิดใส่หูฟังตัวนี้ไปแล้วนะครับ เราก็ยังได้ยินเสียงรอบข้างอยู่ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเราด้วยครับ ใส่หูฟังครอบหูเท่ๆนะครับ ระบายอากาศได้ดีเหมาะกับเมืองร้อนแบบเราๆเลยครับ ถ้าใครกำลังหาหูฟังที่ช่วยทั้งเรื่องงาน เรื่องการฟังเพลง และการสื่อสารในเวลาเดียวกันนะครับ บอกเลยว่าหูฟังของ HTC รุ่นนี้ตอบโจทย์เลย และที่สำคัญหูฟังราคาไม่ถึง 500 บาทครับ หรือว่าใครจะได้ราคาเท่าไหร่ลองกดดูที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างได้เลยนะครับ